สวัสดีค่ะ ป๊อปนะคะ ตอนนี้หนูทำอาชีพถ่ายแบบอยู่ค่ะ แล้วก็มีรีวิวบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ จมูกเดิมที่ที่ทำครั้งแรกค่ะ จะมีความรู้สึกว่ามันมันแบนนะคะ แล้วก็กลมแล้วก็ทู่ดูไม่ค่อยสวยค่ะ ไม่ได้รูปเลย แล้วก็เวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ หันซ้ายขวาอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันมันไม่โด่งอะค่ะ ไม่พุ่ง แล้วก็ทำให้เราไม่มีความมั่นใจด้วยค่ะ ถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยค่ะ เมื่อก่อนค่ะ พอดีว่ามีเพื่อนแนะนำมาค่ะว่า Goodwill Clinic เนี่ยเพื่อนหนูก็ได้มาทำจมูกที่นี่ด้วยค่ะ แล้วก็พอเราเห็นหน้าเขาปุ๊บเราก็โหเขาแบบดูดีกว่าเดิมเยอะมาก จมูกเขาทรงสวยมากเลยค่ะ ก็เลยถามว่าเออทำที่ไหนมาเขาเลยบอกว่า Goodwill ค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสมาใช้บริการกับที่ Goodwill ดูค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ รู้สึกว่าหลังจากแก้มาเนี่ยทรงจมูกก็คือพุ่งกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เหมือนหันซ้ายขวาเนี่ยรู้สึกว่าโด่งแล้วก็สวยกว่าเดิมขึ้นเยอะมากค่ะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความไว้ใจที่ Goodwill Clinic มากพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเข้ามาเนี่ยพี่ๆทีมงานหรือว่าพี่ๆที่คลินิกเนี่ยรู้สึกว่าดูแลเราดีมากๆเลยให้คำปรึกษาดีมากแล้วก็อยู่กับเราจนถึงตอนที่เราเข้าไปนอนบนเตียงผ่าตัดเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกคลายความกังวลได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวหนูรู้สึกประทับใจนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยที่เสริมมาค่ะ รู้สึกว่าจะบวมแล้วก็จะช้ำเยอะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ช้ำค่อนข้างจะง่าย แล้วก็บวมค่อนข้างจะง่ายอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยรู้สึกกังวลว่าแบบเออมันจะมันจะแบบโด่งขึ้นกว่านี้หรือมันจะยุบกว่านี้ไหมคือเราไม่รู้ว่ามันจะ เอ่อไปในทิศทางไหนอะค่ะ แต่พอผ่านมาได้สักประมาณเดือนครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นทรงชัดขึ้นรู้สึกว่าเออโอเคนะทรงสวยมากเลยค่ะ ดูไม่โป๊ะไม่ปลอมแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าปลายเนี่ยพุ่งขึ้นมากเพื่อนๆก็ทักค่ะว่าเออจมูกสวยนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นมันโด่งเกินไปค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมันยังไม่รับกับหน้าเท่าไหร่ แต่พอมันเริ่มยุบเริ่มรัดแกนอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทักกันเยอะมากๆเลยว่าจมูกในทรงสวยเป็นธรรมชาติมากค่ะ เมื่อก่อนใช่ไหมคะหนูแต่งหน้าเนี่ยต้องไล้จมูกก็คือไล้แล้วไล้อีกอะค่ะมันก็ไม่ไม่พุ่งมากใช่ไหมคะแต่พออันเนี้ยค่ะไล้แค่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกจมูกพุ่งหรือบางวันไม่ไล้เลยอย่างเงี้ยก็ยังมีจมูกอยู่อะค่ะก็คือดั้งก็คือพุ่งมากสวยค่ะชอบมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจที่จะมีการแก้จมูกหรือทำจมูกไม่ว่าจะเป็น semi open open หรือเสริมใหม่ค่ะ แนะนำเลยนะคะที่ Goodwill Clinic เพราะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ Goodwill Clinic ก็คือสวยครบจบในครั้งเดียวค่ะ ที่นี่เลยนะคะ